สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Beam Alaude และวันนี้เราจะมาทำ reaction trailer อย่างรวดเร็วเลย อย่าเรียกว่า trailer ดีกว่าอันนี้เนี่ยเป็น teaser สั้นๆมาแล้วกัน เพราะว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องซีซั่น2ของโลกินะครับนะก็อย่างที่เรารู้กันเราเพิ่งทำ reaction ของ trailer ของโลกิไปเมื่อสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วเราก็ยังรู้อะไรไม่มากที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของภาคนี้ ของซีซั่นนี้เนาะเรารู้แค่ว่าโลกิคนนี้คือหลังจากที่ได้ผ่านเหตุการณ์ที่ตัวเขาซิลวี่ได้ฆ่า He Who Remains แล้วทำให้ไทม์ไลน์แตกแขนงออกไป แล้วเขาเหมือนกับมีหน้าที่ที่จะต้องเหมือนกับทำงานคู่กับมอร์เบียสอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องความยุ่งเหยิงของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนาะแล้วก็มา มันก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะสามารถทำได้ไหม เพราะตอนนี้ไทม์ไลน์มันเละเทะไปหมดแล้ว แล้วก็จากที่เห็นในend credit ของ น่าจะ Quantumania ก็คือของ Ant-Man เนาะเราเห็นว่าโลกิกับมอร์เบียสเนี่ยไปเจอHe Who Remains ไม่ใช่ หนึ่งใน variants ของ He Who Remains เหมือนกันเนาะก็คือ Victor Timely ในโลกิซีซั่น2อันนี้แหละ เข้าใจว่าซีนนั้นเนี่ยโดนตัดออกมาจากโลกิซีซั่น2เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน teaser ตัวนี้ 46 วิเองว่ามีอะไรให้เราดูบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถเหมือนกับจับได้จาก trailer หรือว่าในตัวคลิปนี้บ้างเนาะอย่ารอช้าเราไปดูกันเลย ไปกัน
What I'm about to tell you is going to be hard to believe.
อ่าฮะ
Again.
Again. <laughs>
I've been pulled through time between the past and the present and the future.
Everything is turning to
That's right.
Don't overthink it.
เออ กลับมาทำงานกันแล้ว
Around
เอ อ
and around we go.
อู้
All right.
Alright.
Again.
<laughs> ยังช็อกอยู่ <laughs> ก็ ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก จนแบบแทบจะจับอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆ ก็คือเป็นเรื่องราวที่โลกิพูดว่าตัวเขาเองเหมือนจาก trailer ที่แล้วเหมือนกันเนาะว่าตัวเขาอ่ะเหมือนกับติดอยู่ใน ห้วงเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับ ความไม่เสถียรของเวลาในเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าในตัว teaser 46วิเนี้ยก็เลยบอกว่าโลกิตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับกระเด้งกระดอนไปมาระหว่างช่วงเวลาก็คือไม่ว่าจะเป็นในอดีตใน past ในปัจจุบัน present แล้วก็ใน future ด้วยคือเขากระโดดไปมาระหว่างช่วงเวลาเหล่านี้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกับด้วยความที่เขาไม่มีตัว TemPad ที่เอาไว้สำหรับเดินทางของ TVA แล้วอะเนาะคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้โลกมัน ไทม์ไลน์มันแตกแขนงไปหมดแล้ว แล้วก็ TVA แทบจะไม่มีประโยชน์แล้ว แล้วก็อย่างน้อยเท่าที่เห็นก็คือเขาร่วมมือกับซิลวี่เหมือนกับพยายามจะมาเล่าเรื่อง ให้เหมือนกับซิลวี่เข้าใจว่าเหตุการณ์มันคืออะไร แล้วก็เป็นแบบ เรื่องที่ไม่น่าเชื่ออีกแล้วอะจะด้วยความที่สองคนนี้มันเป็นคนคนเดียวกัน แต่มาจากคนละไทม์ไลน์เนาะบางทีแต่ละเรื่องที่เขาเจอมาด้วยกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันน่ะซะทีเดียวในแต่ละโลกอะเนาะมันก็เลยแบบฉันมีเรื่องแปลกๆจะมาเล่าให้เธอฟังอีกแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยเออแล้วก็เราเห็นวิกเตอร์ไทมลีแน่นอนเมื่อกี้ก็คือฉากที่เป็นเหมือนกับนักประดิษฐ์ ในอดีตมั้งเท่าที่ดูจากภาพดูจากแบบเซตต่างๆ ทรงผมอะไรต่างๆเนาะน่าจะเป็น ตัววิกเตอร์ไทมลีในอดีตที่ กำลังประดิษฐ์อะไรสักอย่างอยู่ แล้วก็อย่างใน Quantumania ก็เห็นว่า ตัวโลกิแล้วก็ตัวมอร์เบียสเนี่ยไปเจอกับวิกเตอร์ไทมลีคนนี้แหละในงานเปิดตัวอะไรสักอย่างนึง แล้วก็เราเห็นว่าเหมือนกับเรายังไม่เห็นว่าตัวร้ายของเรื่องนี้คือใครแต่เราแอบเห็นมิสมินิตโผล่มาด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมิสมินิตเนี่ยเขา ดูแล เขาเหมือนกับเป็นคนช่วยเหลือเป็นเหมือนผู้ช่วยของไม่แน่ใจนะว่าคนนี้มี agenda อะไรหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบแอบแฝงภารกิจอะไรไหมด้วยความที่ภาคแรกอ่ะเขาบอกว่าเขาทำงานให้ He Who Remains แต่ปรากฏว่า ตัวของ Miss Minute เองอ่ะก็ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมกาลเวลาตัวนี้กับ หนึ่งในตัวละครที่เป็น Judge Renslayer ตัวละครที่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้พิพากษาใน TVA ที่เป็นผู้หญิงคนนั้นนะเนาะแล้วก็ให้ข้อมูลคนนี้ไปแล้วก็ Renslayer ก็หายไปเปิดประตูหายไปบอกว่าจะไปตามหาเหมือนกับ Free Will เหมือนกับ Free Will นี่แปลยากเหมือนกันเนาะว่าแบบคนที่อยากไปหาคนที่สามารถให้ Free Will กับเธอได้ Free Will คืออะไรอะความอิสระ Free เอออิสระแต่ Free Will พอมัน เออไม่รู้นั่นแหละ เอาเป็นว่าเขาไปตามหา Free Will <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับโลกิซีซั่น2ตัวนี้บิมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมในช่องนี้นะครับนะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นหรือว่าเห็นอะไรเพิ่มเติมจากตัวคลิปคลิปนี้หรือคลิปก่อนหน้าก็สามารถคอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับนะ ถ้าชอบคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องของบีมกันด้วย แล้วก็ยังไงแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามกันต่อในตอนถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ